ขณะนี้เจ้าหน้าที่กรมทหารพรานที่ 26 นะครับก็กำลังปรับอาวุธปืนเพื่อใช้ใน การปฏิบัติภารกิจเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายนะครับซึ่งจะมีการจำลองสถานการณ์ ในพื้นที่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับทางซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าโจรซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับทางขวามือก็เป็นพี่น้องอาสาสมัครทหารพรานของเรานะครับกำลังปรับนะครับ การยิงเนี่ยเขายิงจริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆครับ
วันนี้นะเสียงปืนเสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยใช่ไหม ครับแต่ว่าหัวหน้าโจรนี่ก็ดูพี่น้อง <laughs> ก็รูปร่างนี่เหมือนเลยนะแต่เป็นพี่น้องอาสาสมัครทหารพรานของเราเนาะโอ้สุดยอดครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ